สวัสดีครับ We are ZOLAR.
ค่ะ สวัสดีค่ะน้อง ZOLAR วันนี้เรามาพร้อมกับซิงเกิลที่เท่าไหร่คะ
ซิงเกิลที่ 6 ครับ
นี่6แล้วเหรอไวมาก และวันนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่า
โป้งชึ่ง The Land of Smile
พี่ขอตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงนี้มันมีเนื้อหา มันมีที่มาที่ไป มันมีคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ก็เพลงโปงชึ่ง The Land of Smile นะครับ จริงๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดจากเพลงยาวไป Move It หรือเพลงซิงเกิลที่ 5 ของพวกเรานั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะพวกเราก็ไม่คาดคิดหรอกว่าการที่จะนำเอาดนตรีไทยมาผสมอยู่ในเพลงร่วมสมัยอย่างเงี้ยมันจะได้กระแสตอบรับที่ดีมากขนาดนี้ครับ ในเพลงโปงชึ่ง The Land of Smile หรือซิงเกิลที่ 6 เนี่ยพวกเราก็เลยเห็นถึงความเฟี้ยวแล้วกันเนาะความเท่ในดนตรีไทยนั่นเองครับผมในเพลงโปงชึ่ง The Land of Smile เนี่ยก็เหมือนเป็นการต่อยอดนำผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปเพิ่มขึ้นอีกครับจากตอนยาวไปเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ดนตรีเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นสำหรับดนตรีไทยนะครับผมในเพลงโปงชึ่ง The Land of Smile เนี่ยพวกเราก็ได้เรียกว่าหลายเครื่องดนตรีเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยครับผมรวมไปถึงคอนเซปต์หลักๆก็พวกเราอยากจะเป็นไกด์แล้วกันครับผมอยากจะพาทุกคนเที่ยวพาให้ทุกคนเห็นของดีของเมืองไทยนั่นเองครับว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีดีหลายอย่างแล้วก็ยิ่งเราอยากจะเป็นตัวกลางของเด็กรุ่นใหม่แล้วกันเนาะเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนอย่างจริงๆรวมถึงพวกเราด้วยที่ตอนแรกก็เฮ้ยความเป็นไทยคืออะไรวัฒนธรรมความเป็นไทยเป็นยังไงบ้างพอพวกเราได้มาทำเพลงนี้แหละเราก็รู้สึกว่าเราได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าวัฒนธรรมไทยต่างๆเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดมากๆครับผมก็เลย ดีใจมากๆนะครับที่เกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาจะทำให้ทุกคนได้เห็นมุมใหม่ๆของประเทศไทยนั่นเองครับผม
เพลงกันรู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนได้รับโจทย์มาว่าเฮ้ยเพลงต่อไปของเรามันจะเป็นเพลงขั้นกว่ายาวไป ที่มันเป็นแบบโป้งชึ่งแบบสุดม่วนอะโป้งชึ่งมันคือจังหวะของทุกคนที่เติบโตมาตั้งแต่เด็กอะโปลงโปลงโปลงโป้งชึ่ง
คือตอนแรกเราไม่ได้ม่วนเลยครับพี่ ตอนแรกเรางง ใช่ อย่างที่
งงยังไง
ใช่เรางงเพราะแบบเราไม่เคยร้องเพลงที่แบบมีความหมายประมาณนี้ ร้องเพลงแบบร้องไปถึงอาหาร
เมนูอาหาร
เมนูอาหารสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยร้องมาก่อนปกติเราก็จะร้องแบบอกหักอย่างมากก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ ZOLAR อาจจะยังไม่เคยมีความสมหวังเรื่องรักอะไรอย่างเงี้ย
เอา
แต่ว่าแบบเรายังไม่เคยร้องอะไรประมาณนี้ แล้วแบบเพลงของเราเองก็มีแต่วนเวียนกับความรักอะไรอย่างเงี้ย พอมันมาเป็นแบบโปงชึ่งจังหวะมันสนุกจริง แต่เนื้อหาเราไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารออกไปยังไง เราจะร้องยังไงให้มันแบบโหข้าวเหนียวส้มตำมันแบบมันแซ่บอ่ะ ภูเก็ตมันน่าไปอ่ะ เราจะร้องได้ยังไงล่ะลูก
ซึ่งเราก็ต้องมีการแบบว่าเหมือนกับ prepare ว่าแบบว่าเอ้ยเราต้องทำสิ่งนี้เพื่อแบบว่าจะได้ออกมาเป็นเพลงโป้งชึ่ง Thailand Land of Smile คือเรา ทำหลายอย่างมากเช่นการซ้อมเต้นที่แบบว่าเราต้องเปลี่ยนจากการที่เราควงเอวเนี่ยมาควงข้างบนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ครับแล้วก็เรื่องการร้องเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่าเราต้องเหมือนใส่ energy เข้าไปมากกว่าเดิม เพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบพูฟให้เพลงนี้มันดีที่สุดครับ
ใช่ถ้าแบบว่ายังแบบว่านึกไม่ออกว่าการ represent ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำเนี่ยมันจะคลิกกับเรามากแค่ไหนเราได้หมดจากอันนี้ดราม่าและดราม่าเต็มนี้ครับผมใช่ให้เรานึกถึงแบบว่าส้มตำอย่างที่แม่พูดแบบว่าส้มตำเนี่ยร้านไหนที่เราชอบพูดถึงร้านนี้ปุ๊บแล้วแบบ รู้เลยว่าแบบรสชาติอย่างนี้ feel อย่างนี้ feel อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสมมติว่า <laughs> สาธิตให้ดู
สาธิตให้ดู
ถ้าสาธิตให้ดูสมมติว่าวันแรกเราว่าพี่หมอนบอกว่าส้มตำมันก็คือส้มตำถ้าเกิดว่าแบบนึกถึงร้านที่แบบว่าโคตรอร่อยเลยส้มตำอ่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ get แล้วว่าเออต้องลองยังไง
เราต้องคิดอยู่ในหัว แล้วก็ร้องออกมา
ใช่จนสุดท้ายก็ออกมาเป็นมวลรวมที่พวกเราได้ตีความถึงความสนุกในความเป็นไทยครับก็เลยออกมาเป็นเพลงโป๊งชึ่ง The Land of Smile
ครับ
โอเคค่ะเล่าถึงกระบวนการทำงานให้ฟังหน่อยนิดนึงเพลงนี้เราได้มีการเอาพี่ๆวงดนตรีไทยเข้ามาในเพลงด้วย เราได้ทำงานกับพี่ๆไหมเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆต้องบอกว่า ดนตรีไทยเนี่ยตอนที่พี่เขาทำงานคือได้ดู vlog เนาะเขาให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่ามันยากมากๆเพราะว่าโน้ตของดนตรีสากลกับดนตรีไทยมันไม่ตรงกันครับเราเลยต้องแบบมีการปรับแผนหน้างานเลยที่เขาต้องแบบเล่น improvise สดๆเลยครับผมที่จะแบบหยิบตัวโน้ตที่มันว่าสามารถเข้ากับดนตรีไทยและดนตรีสากลได้มากที่สุด ก็เลยมีความแบบยากมากๆแล้วที่สำคัญคือมันมีเครื่องดนตรีหลายอย่างมากๆพี่เบลก็คือที่โปรดิวเซอร์ของเราต้องแบบหยิบใน part ของแต่ละอันที่แบบดีที่สุดแล้วก็มาประกอบกัน ต้องบอกเลยว่าแบบขอบคุณพี่ๆไก่แก้วกับเรามากๆที่แบบว่ารังสรรค์รสมือครับผมในการเล่นดนตรีไทยอ่ะแล้วก็มาให้เป็นเพลงครับผมชื่อในเราสมัย
โอเคค่ะ แล้วใน part ของพวกเราล่ะคะเราได้มีส่วนร่วมตรงไหนในเพลงบ้าง
ก็หลักๆก็จะเป็น part rap นะครับผมใช่อ่ะถ้าเริ่มจากเนื้อเพลงโดยรวมอ่ะตอนแรกพวกเราไปรวมตัวรวม keyword ก่อนที่บ้านพี่โอครับผมแล้วต่อมาก็จะเป็น part rap ที่เราจะได้ออกแบบกัน100%เลยใช่ครับซึ่งเพลงนี้ก็มีทั้งกราฟิกแล้วก็โฟกัสด้วยนะครับกราฟิกอยู่ไหนนะ
พี่โลนะ แล้วก็ยูโร
ยูโรด้วย
อ๋อลืมครับผม ก็ใช่ครับ ก็คือก่อนจะเป็นแรปอันนี้ก็หลักๆคือ ความยากดีกว่ากราฟิกว่ามันยากยังไงบ้างในการแต่งเพลงนี้ใช่เพราะ
ความยากของแรปอันนี้นะครับ ก็มันจะมีจังหวะที่เร็วกว่ายาวไปอยู่มันต้องสับคำให้แบบทันเพลงครับผมใช่มันก็เลยจะมีความแตกต่างจากเพลงยาวไป
โฟกัสบ้างโฟกัสบ้าง
ก็ส่วนความยากของความโฟกัสก็จะคล้ายๆน้องกราฟิกแหละครับก็คือมันจะมีความเร็วแล้วก็แบบสับคำที่เร็วมากๆอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นครั้งแรกด้วยที่แรปแบบเร็วขนาดนี้เนาะก็ แต่ก็พอผลงานออกมาก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
แล้วยูโร
ก็ถ้าแรปเรียกได้ว่า
เดี๋ยวยูโรแรปด้วยใช่
ก็คืออยากบอกว่าทั้งแรปทั้งสามท่อนเนี่ยทั้งของน้องโฟกัสทั้งของน้องกราฟิกและรวมถึงผมเนี่ยคือก็ได้ใส่ความเป็นตัวเองแล้วกันในเป็น เขาเรียกว่าไงดีมีสูตรมีวิธีการนำเสนอความเป็นไทยในรูปแบบของแต่ละคนเหมือนกันเพราะอย่างของน้องโฟกัสเนี่ยก็จะพูดถึงความสวยความงามว่าแบบที่ประเทศไทยเรามีความสวยความงามยังไงบ้างอะไรอย่างนี้หรือถ้าอยากจะแบบฟังเพลงฮิตก็มาฟัง ZOLAR ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ของกราฟิกก็อะไรนะขึ้นเขาลงทะเลก็บ่งบอกถึงความธรรมชาติที่ของประเทศไทยมีความสวยงามมากแค่ไหนครับผมส่วนของผมก็จะเป็นแบบเน้นเชิญชวนให้คนเนี่ยมาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะๆนั่นเองครับผมว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราเล่ามาในเนื้อเพลงเนี่ยมันต้องมาแล้วป้าของดีเยอะขนาดนี้ไม่ต้องคิดนานครับผมรีบๆมาประเทศไทยมีของดีรอทุกคนอยู่เยอะครับ
เฮ้ยเหมือนเราทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมเลยไหม
ใช่ครับ
เรา
ตั้งได้เลยครับ
เราพร้อมเลยเนาะ
พร้อมเลย
โอเคค่ะรอผู้สนับสนุนอยู่นะคะ
เข้าได้เลยครับ
เข้าได้เลยครับ
แล้วก็พูดถึง ระยะเวลาในการทำงานของเพลงนี้หน่อยว่าเราใช้ระยะเวลาทั้งการทำเนื้อเพลงของเราเนี่ยแล้วก็ในภาคของการเต้นด้วยนานไหมคะ
สั้นที่สุด อันนี้พูดจริงได้เลยไหมฮะ
อาจได้ แต่ว่าจริงแบบ อันนี้กันหน่อย
ไม่คือระยะเวลามันก็อาจจะกระชั้นชิดนิดนึง แต่ว่าเราก็ทำงานกับทุกคนแบบทุกส่วนก็ work hard กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่นนท์ที่เป็น choreograph ของเราทั้งส่วนของพี่โปรดิวเซอร์พี่โอพี่เบลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีมของพวกเราเองทีมพี่ๆทีมกราวิตี้อะไรเงี้ยก็ทุกฝ่ายก็ ทำการบ้านกันแบบ แล้วก็ประสานงานกันตลอดเวลารวมถึงพวกเราด้วยที่ ก็ทำงานหนักมากๆถือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงที่แบบ สุดๆของชีวิตมาก
ทุกคนใส่เต็มที่กันหมดเลยเพื่อให้ผลงานมาดีที่สุด
เฮ้ยแต่ว่าเราว่า อยากพูดถึงผลงานโปรดตาม ที่ทุกคนเห็นพวกเราเต้นใน MV อะไรอย่างเงี้ยกี่วันครับทุกคนครับ
3โอ้โห
ฮะ
จริงๆรับท่าไม่ถึงอาทิตย์ครับผมรับท่าต่อบล็อกแบบขมวดทุกอย่าง น่าจะ4 วันได้4 วันเลยจริงๆจริงๆใช่นับแล้ว4 วัน มา4 วันครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราก็คือ4 วันนั้นก็คือพวกเราแบบ หมกมุ่นอยู่กับท่าเต้นอยู่กับผ้าอยู่กับทุกอย่างครับผมแบบอยากให้แบบเวลาที่มันสั้นขนาดเนี้ยอยากให้ผลงานออกมาดีด้วยก็เลยแบบว่าเราตั้งใจมากๆครับรวมถึงคุณนนท์ด้วยคุณนนท์ก็คือแบบว่าต้องบินกลับไปสารคามแล้วก็มากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกขอบคุณคุณนนท์มากๆครับที่แบบทำให้โชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้
แล้วก็ทุกๆฝ่ายด้วยเพราะจริงๆคือ MV นี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายฝ่ายมากจริงๆครับคือเรารู้สึกว่ากองครั้งเนี้ยเราใหญ่มากแล้วก็มีได้พบเจอคนมากมายว่าจะเป็นทั้งคนและสัตว์ด้วยใช่น้องสัตว์ด้วยก็คือแบบเป็นกองที่ได้ร่วมงานกับทุกฝ่ายจริงและทุกฝ่ายก็คือเต็มที่สุดๆเลยครับก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนเพลงนี้กันเยอะๆครับ
ใช่ครับแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราโชคดีจริงๆคือว่าเพลงนี้คือแบบมันใหญ่มากที่พวกเราได้ผู้สนับสนุนแบบ ที่แบบผู้สนับสนุนใจดีทั้งสถานที่แล้วก็แบบหลายๆอย่างนะครับผมทำให้แบบงานครั้งนี้มันแบบ
ออกมาดี
ออกมาดีมากๆขนาดนี้
แล้วก็เห็นท่าเต้นมีท่าแบบตีลังหน้า
ในการ ท่าในครับ ใช่ครับแล้วก็พวกเราก็อยากจะสอดแทรก เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น signature ที่คนไทยชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหน้า ที่ได้ค่อนข้างเยอะมากกับการสอดคล้องกับดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็ มันก็จะมีพวกแซมๆมาหน่อยก็คือท่าฟ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นการร่วมสมัยกับท่าเต้นสมัยใหม่
โอเค ต้องถามเลยว่าหลังจากเพลงโซเอ้ยเพลงยาวไปที่แบบแนวนี้มันเป็น DNA ที่ชัดมากของ ZOLAR คิดว่าความม่วนโจ๊กเนี่ยมันเป็นแนวทางของเราเลยไหมตอนเนี้ย
ตอนแรกไม่คิด แต่พอยาวไปมันขนาดนั้น คือว่าอาจจะเป็นแนวเราเลยแหละอาจจะไม่เหมาะกับเพลงป๊อปใสๆแล้วแหละเราต้องแบบอะไรแต่ว่าอนาคตไม่แน่อาจจะแบบเปลี่ยนแนวอีกก็ได้
แต่น่า
อะไรใหม่
ยังคงความสนุกไว้
ใช่ เหมือนมันก็แบบพอเรารู้ว่าอย่างยาวไปแล้วก็มาถึงโปงชึ่ง The Land of Smile เนี่ยเราได้เหมือนได้ เติมความฝันเติมความจุดประสงค์ของเรากันเราได้เดินทางตาม เขาเรียกว่านะเป้าหมายของเราที่เราต้องการจะผลักดัน T-Pop ไทยต้องการผลักดันวัฒนธรรมไทยต้องการผลักดันฝีมือคนไทยเนี่ยให้ดังไกลสู่ระดับโลกแล้วพอรู้ว่าตั้งแต่เพลงยาวไปเนี่ยเราได้ลองใส่ความเป็นไทยแล้วแบบมีหลายคนที่ชื่นชอบมากเราก็รู้สึกว่า มันก็แบบทำให้เหมือนเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนรู้จักวัฒนธรรมไทยได้เร็วขึ้นก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ถ้ามันเป็นแนวทางในอนาคตเราอาจจะนำดนตรีไทยไปปรับเปลี่ยนเป็นแนวไหนอีกก็ไม่แน่ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับก็ เราดูกันครับว่าผลงานในอนาคตจะเป็นแบบไหนครับ
โอเคขอนิยามคำว่าโปงชึ่ง
โปงชึ่ง
คนไหน
ของทุกคนอ่ะของทุกคน
เอาเป็นตัวแทนสัก5คนดีกว่าทุกคนมันยาวไป แบบโปงชึ่งของเราอ่ะ
ของผมก็โปงชึ่งก็คือ นิยามใช่ไหมครับก็คือสนุกครับเพราะว่าโปงชึ่งมันเป็นจังหวะที่พวกเราคนไทยก็คือคุ้นเคยอยู่แล้วเป็นจังหวะสามช่า
มา
ของผมนะครับ ของผม โปงชึ่งนะครับเป็นม่วนจอยก็ได้ครับ
มีอธิบายมี explain
ใช่แล้วว่าโปงชึ่งเหมือนที่พี่เกอร์บอกว่ามันเป็นแบบสนุกสนุกแล้วแบบส่วนใหญ่คนได้ยินคำว่าโปงชึ่งในหลายรอบแล้วแบบออกมาเต้นออกมาม่วนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยหรือว่าโปงชึ่งเนี่ยมันนิยามว่าเป็นแบบม่วนจอยกัน
ผมก็สำหรับผมได้ยินคำว่าโปงชึ่งแล้วก็รู้สึกถึงความสนุกครับผมเพราะว่าชื่อมันก็แบบเป็นจังหวะที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กรู้สึกว่า พอได้ยินคำว่าโปงชึ่งรู้สึกว่าต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่ๆเลยต้องเป็นอะไรที่ม่วนจอย
อยากได้ยินจาก
สักคนอีกสักคน
น้องกฤษ
มากิน
ครับถามตรงนี้แล้วกันก็สมคำว่าโปงชึ่งอะคือแบบแรกที่นึกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบ มันคล้ายๆเสียงกลองอะแบบโปงชึ่งโปงชึ่งแล้วพอมันรวมกันแบบโปรเอ้ยไม่ใช่โปงโปงชึ่งโปงชึ่งอะมันก็จะรู้สึกว่ามันสื่อถึงความแบบฮึกเหิมแบบปลุกพลังอะไรอย่างนี้แบบปลุกให้ทุกคนมาเต้นพร้อมกัน
อ่ะมีอีกคนหนึ่งอ่ะ อยากตอบมากเลยนะ
ของผมนะครับนิยามคำว่าโปงชึ่งของผมเนี่ยก็คือความเป็นไทยครับ ก็คือเวลาเราได้ยินเสียงโปงชึ่งเนี่ยก็จะนึกถึงความแบบดนตรีไทยเนาะ ก็จะ get กันหมดเลยใช่ครับ
ผมคิดถึงแม่ได้ไหมผมได้โปงชึ่งแล้วผมคิดถึงแม่ผมคิดถึงแบบความอบอุ่นความเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยเพราะตอนเด็กๆอ่ะคือเวลาผมอาบน้ำใช่ไหมแบบสมัยเด็กตัวเล็กๆเลยอะไรอย่างงี้แม่ชอบแบบล่อผมไปอาบน้ำเนี่ยโป้งชึ่งชึ่งชึ่งโป้งโป้งชึ่งชึ่งชึ่งก็จับผมอาบน้ำได้
เพราะว่าหลัง
ว่าอะไรจะทำไมเต้นแบบดีขนาดนั้นไหนลองสิ5 4 3 2 ชึ่งชึ่งชึ่งโป้งชึ่ง
อาบน้ำถึงไม่อยากอาบน้ำ
ได้ข่าวว่าไปถ่ายที่สวนนงนุชด้วย
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างร้อนหรือเปล่า
ก่อนอื่นต้อง
ก็
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณโต้งสวนนงนุชก่อนนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยใช้สถานที่หลายๆอย่างมากๆรองเท้า นก หลายๆอย่างครับขอบคุณมากๆครับผม
สถานที่คือสวยมากๆเลยคือติด1 ใน 10แบบสวยที่สุด
ในโลก
ใช่
ถึงต้องบอกว่าทุกคนเห็นแดดขนาดนั้นก็คือร้อนแหละ พูดความตรงก็คือร้อนมากแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการถ่าย MV ครั้งแรกที่พวกเราไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าแบบเราได้ explore วัฒนธรรมไทยในสวนนงนุชแบบเยอะมากๆ แล้วก็มีได้เล่นกับน้องสัตว์ด้วยน้องสัตว์คือน่ารักมาก ถึงว่าจะสนนิดหน่อยแต่เราสนกว่า ก็เลยแบบว่าต่อกรไปได้ดีครับ
ก็เป็นครั้งแรกด้วยเนาะที่แบบว่าทางคุณกุ้งให้แบบว่าทางแบบทีมงานต่างๆ ไปกองถ่ายเนี่ยเข้าไปครั้งแรกด้วยก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่แต่อยากจะบอกว่าร้อนในการถ่ายทำเนี่ยแปลว่าดีแดดออกแปลว่าดีแปลว่าบุญถึง เพราะว่าตอน MV ยาวไปเนี่ยคือต้องไปแบบ ติดต่อขอแบบขอพรกับเทพเจ้า
ห้ามฝนตกห้ามฝนตก
ห้ามฝนตกห้ามฝนตกห้ามฝนตกเพราะว่าฟ้าคือโน่นเลยแต่ว่าไปสวนนงนุชคือแดดดีมากทั้งวันจริง ไม่เคยมีช่วงไหนเลยสักวินาทีที่มีเมฆมาบังแบบดวงอาทิตย์
ก็คือภาพสวยมากแล้วก็ขอบคุณพี่เอ็กซ์ตร้าทุกคนด้วยนะครับคือพี่ทุกคนก็คือเต็มที่มากตั้งแต่เรียกว่ามีนางรำมีแบบสี่ภาคอะไรเยอะมากทุกคนก็จะเห็นใน MV ใช่ไหมครับแล้วก็มีน้องสัตว์อย่างที่กล่าวมาก็น้องๆคือน่ารักมาก แล้วก็เรียกว่า ทุกคนคือเต็มที่กับงานนี้มาก
ใช่ครับแล้วก็เห็นพวกเราถ่ายกับสัตว์เนี่ยมีผู้ดูแลผู้เชี่ยวชาญของจากสวนนงนุชนะครับคอยดูแลตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ใน MV นี้แต่ละซีนคือพีคมาก อยากขอหนึ่งซีนที่คิดว่าพีคที่สุดเป็นซีนของใคร ลองโหวตกันหน่อย
อย่างแรกคือเอาจริงๆคือพวกเราก็คือจะแยกกันถ่ายแต่ละซีนก็คือเราจะไม่รู้ว่าคนนี้จะถ่ายเป็นยังไงบ้างคือเราจะรู้กันพร้อมกันก็คือตอนที่ MV ออกเท่านั้น
นี่ว่าซีนยูโรที่ถ่ายเป็นโรงละครคนเดียวว่าอันนั้นเป็นซีนเดียวที่ไม่มีใน breakdown ครับเหมือนว่าพี่ทีม Gravity เขาน่าจะเห็นมุมและเห็น potential ในตัวยูโรว่าสามารถแบบว่าเต้นโฮตรงนั้นได้ก็เลยน่าจะเป็นแบบฉากที่แบบ ว้าวที่สุดใช่ในรอบ
เอาความรู้สึกก็คือตอนนั้นอาจจะเป็นด้วยความที่มันไม่เหลือคิวถ่ายแล้วเพราะตอนนั้นการถ่ายฉากแล้วของผมมันเป็นฉากสุดท้ายของวันนั้นแล้วแล้วตอนแรกก็นั่งเสลี่ยงจบแล้วแหละแล้วสักพักนึงพี่แบบเอ้ย เดี๋ยวพี่ขอบินโดรนสักหน่อยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยูโรลองไปเต้นกลางโรงละครแล้วผมคนเดียวนะมาจากไหนพี่อะไรอย่างงี้แต่คือตอนแรกอะพอได้เหมือนตอนแรกเรา ถ่ายในโรงละครเวทีอะละครเวทีพูดซะยาวโรงละครใช่แบบมันใหญ่มากแล้วตอนแรกพวกเราอะได้เต้นทั้ง12คนเลยอยู่บนเวทีแล้วจริงๆอะที่ผมขึ้นไปเต้นอีกที่หนึ่งอะมันจะเป็นโซนคนดูแล้วพอได้ขึ้นไปยืนอยู่ตอนนั้นยิ่งได้เห็นความยิ่งใหญ่ของแบบว่าโอ้โหมันมีที่แบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วยก็คือที่สวนนงนุชพัทยาครับผมก็ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็คือรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็แบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นกองถ่ายแรกที่เข้าไปถ่ายที่สวนนงนุชพัทยาครับก็ต้องขอบคุณคุณโต้งนะครับก็คือเป็นประธานของสวนนงนุชนั่นเองนะครับซึ่งเขาได้เห็น potential อะไรบางอย่างหรือได้ มีเป้าหมายที่ตรงกับเราแล้วกันเนาะเพราะพวกเราอ่ะ เป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะที่อยากจะสืบทอด วัฒนธรรมไทยต่างๆนะครับผมให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้จักแล้วก็อินกับความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันซึ่งคุณโต้งเขาก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสนใจแล้วก็ได้รับการปลูกฝังแล้วกันว่าจริงๆแล้วของดีประเทศไทยมันมีเยอะมากกว่าที่เราคิดเพราะในยุคนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเคยชินแล้วกันกับการอยู่ประเทศไทยไปแล้วอาจจะแบบเคยชินจนมองข้ามไปว่าจริงๆแล้วรอบตัวเราเนี่ยมีของดีในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากจริงๆครับผมพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นสื่อกลางแล้วกันครับผมจากคุณโต้งนะครับผมแล้วก็มายังสวนนงนุชแล้วก็มาเป็นพวกเราได้บอกต่อสิ่งดีๆได้บอกต่อสิ่งที่สวยงามของประเทศไทยให้ทุกคนได้เห็นในสวนนงนุชใน MV โปงชึ่ง The Land of Smile ของพวกเรานั่นเองครับ
ขายเก่งมาก
ขายเก่ง
ขายเก่งมากโอเค
มาครับ
นอกจากวันนี้เราจะเปิดตัวเพลงใหม่แล้ว ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือวันนี้เราเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุด 7Days ด้วย รู้สึกยังไงกันบ้างคะสำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเหมือนกัน
ไปกิจ
กินครับ ครับสำหรับความรู้สึกนะฮะคือรู้สึกดีใจมากก็เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยคือแต่ก่อนพวกเราก็มีการซ้อมการอะไรกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องเติมวิตามินว่ะ แล้วแบบ พอมาถึงตอนเนี้ย ก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราก็กลายเป็นวิตามินเม็ดฟู่ครับ 7Days ซึ่งรู้สึกแบบมันตรงกับพวกเรามากๆครับ เพราะว่าแบบอย่างเช่น ผมละกันอย่างเงี้ยของผมเป็นพรีเซนเตอร์สีเหลืองครับเขาก็จะช่วยเรื่องบำรุงสมองแล้วก็แบบช่วย active ด้วยเพราะว่าผมก็เรียนไปด้วยแล้วก็มาซ้อมด้วยครับเพราะงั้นเนี่ยพอได้กินตัวสีเหลืองไปก็จะช่วยในการแบบมาซ้อมแล้วมีพลังมากขึ้นใช่ไม่ง่วงบ่อย
ใช่
เวลากินเรียนกินจะ boost สมอง
ใช่ส่วนเวลาซ้อมหลับล้อเล่น
ไม่หลับแล้วเพราะว่ามีวิตามินเม็ดฟู
นี่แต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งจะตื่นเต้นเป็นพิเศษก็คือดีนาครับเขาเฝ้ารอวันที่เราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วอาจจะแบบว่าอาจจะมีหน้าเราไปอยู่บนผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรอย่างนี้
ถูกต้องอันนี้คือผมว่าแบบ happy มากๆแล้วก็ตื่นเต้นเราเชื่อแล้วเลยว่าแม่ผมคงรู้สึกภูมิใจในตัวผมมากๆเลยแล้วก็ในตัวพวกเรา ZOLAR เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเลยคือแบบว่าเวลาผมไปแวะเซเว่นกับคุณแม่อย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะถามเมื่อไหร่จะได้เห็นลูกแม่อยู่ในโปสเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์อะไรของเขาบ้างเนาะอย่างเงี้ยผมก็แบบ เดี๋ยวก็ถึงวันแล้วแม่
นี่แล้ววันนี้มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วผมก็เลยบอกเฮ้ยดีใจเลยว่าแบบนี่เดี๋ยวอันนี้เอาจริงนะผมไม่ได้บอกคุณแม่นะว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์
เอ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะ
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์คุณแม่เลยบอกชวนคุณแม่เข้าไปเซเว่นนี่แม่ใครเขาบอกสรุปแม่มองไม่เห็น
นี่ไงแม่มองไม่เห็นต้องกินสีม่วง
โอเค
ใช่แล้วก็นอกจากจะเป็นวันนี้ที่รอคอยของแม่ของคุณแม่ของลีนาแล้วก็พวกเราด้วย แล้วก็น่าจะเป็นวันนี้ที่รอคอยของพี่ทีมงานพวกเราด้วย เพราะว่าพี่ๆหลายคนคอยแบบจ้ำจี้จ้ำไชให้พวกเรากินวิตามินกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพวกเราแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบกระสอบกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ป่วยบ่อย
ใช่ใช้พลังงานเยอะเขาก็อยากให้แบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง แต่ว่า กินเป็นเม็ดมันไม่สนุกไง แต่พอมีวิตามินเม็ดฟู 7 Days เข้ามามันมีรสชาติที่แบบอร่อยด้วยแล้วก็แบบกินกันง่ายขึ้นทุกวันนี้มาตึกยังเห็นแบบกราฟิกกิน
กินเล่นเลย
อร่อยครับอร่อยมาก
อร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลด้วย ย่ออะไรเอ่ยไม่พอเราเล่น
ไม่เมื่อกี้ถือขวด7 Day อยู่
ใช่แต่ไม่มี
โอเคมาน้องๆเดี๋ยวมันจะยาวไป ไม่ใช่อะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปสู่ อันนี้ดีกว่าอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปงาน Mix Pop ใช่ไหม เพลงนี้เราจะเอาไปโชว์ด้วยหรือเปล่า
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วทุกคน
แน่นอน ใช่ใช่
แต่ว่า
spoil ได้ไหมว่ารูปแบบโชว์มันจะยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้จากที่เห็น MV คือมันอลังการมาก
ไปดูเอง
ไปดูเองทุกคนซื้อบัตรเดี๋ยวนี้แล้วไปดู
ใช่ คือในวันนั้นแหละนอกจากโปงชึ่งแต่แล้วสมาธิพวกเรานำไปเล่นแน่ๆแล้วแหละ แล้วจะเป็นชุดไหน อาจจะเปลี่ยนสีผ้าหรือเปล่าหรือยังไงจะใช้ผ้าแบบไหนผ้าติดไฟนีออนไม่พูดไปเลยแล้วก็จะมีโชว์พิเศษอื่นๆอีก แล้วก็สามารถไปดูกันได้ครับผมบอกเลยว่า มันแน่นอน
มันแน่นอน
โอเค มาสุดท้ายคิดว่ากระแสเพลงนี้มันจะไปถึงขั้นไหนคะ
Mega hit อันดับหนึ่งของชาร์ต
แซงทุกโพ
Song of the Year
Seer of the Young
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องๆฝากทุกคน ถึงเพลงนี้หน่อย ฝากเพลงนี้กับทุกคนหน่อย
เจอแล้ว คุณโซเปา
โอ้โห
สายตาพวกเรา
ครับผม ก็ฝากเพลงโป๊งชึ่ง The Land of Smile ของพวกเราด้วยนะครับเป็นเพลงที่เราอยาก present ความเป็นไทย อยากจะปลุกการท่องเที่ยวของประเทศไทยขึ้นมานะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงความเป็นไทยว่าเออบางคนเนี่ยอยู่ประเทศไทยก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีด้วยหรอในประเทศไทยอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันแบบ support ความเป็นไทยนะครับผมฟังเพลงโป๊งชึ่ง The Land of Smile เยอะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใครหาที่ท่องเที่ยวอยู่ก็จะมีใน MV ดูได้เลยนะครับหาของกินหาอะไรไม่รู้จะกินอะไรดีก็กินส้มตำอะไรได้ใน MV ก็มีบอกหมดเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนนะช่วยมา เรียกว่าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเราคนไทยด้วยนะครับผมก็สามารถสนับสนุนคนไทยของพวกเรากันเองได้นะครับผมฟังเพลงโป๊งชึ่ง The Land of Smile ทุกวันนะครับจะทำให้ พวกเรามีความสุขแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ถึงการท่องเที่ยวประเทศไทยครับผม
อย่าลืมนะครับ อย่าลืม challenge ของพวกเราด้วยนะครับโปงชึ่ง Dance Challenge นะครับ ทุกคนสามารถเล่นแผ่นเสียงได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ครับติดตามข่าวสารของเรา ZOLAR ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับเพียงพิมพ์คำว่า ZOLAR ZOLAR Official ครับผม
ใช่ครับ นอกจาก YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมอย่าลืมขอเพลงพวกเราที่วิทยุทุกสถานีเลยนะครับผมพวกเราอยากจะได้ยินเหลือเกินเพลงพวกเราจาก
ได้ยินทุกสถานีเลย
ใช่เปิดจากวิทยุแบบว่าตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเปิดวิทยุปุ๊บได้ยินเพลงโปงชึ่งมามีแรงขึ้นมาซ้อม
นี่ทุกเช้าทุกสายทุกวิทยุ เปิดตื่นเช้ามาโปงชึ่ง มีแรง
เรา
ตอนเย็นมาเปิดโปงชึ่งก็มีแรง
โปงชึ่งจะถล่มเมือง
โอเค นอกจากนี้เรายังมี inter fan แฟนบราซิลของเราแบบเยอะมากอ่ะฝากถึง inter fan ของเราหน่อยค่ะ
ขอเยอะเลย
First of all,
เอาก่อนเลย
Alright, first of all, thank you so much for all the Brazilian fans who have been following up with our new song. I hope you guys like it. It will be released on today. And of course, like, we're really excited to see you guys in October. Of course, we're gonna go have some fun, and hopefully you guys will be there and to support us. Thank you so much.
And of course, thank you all for supporting us along the way, always. And as we have released this song, we are waiting for you to do the challenge also. So post it on like maybe in many social media platforms. We'll go check it out. Thank you.
อะไรพี่ชายเด้งช้ำ
ไปต่อ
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 ไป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 
โอเค